สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวนำกันได้ตำบักหุ่งได้ต้มมากินข้าวข่อยที่เฝ้าเฮ็ดเวียกมันสวยเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยมามาเดี๋ยวนี้ไปขายของช่วงบ่ายพอมึงกินน้ำแล้วก็อิ่มเนี่ย
หิวหิว
ได้ต้มตับต้มปอด
โอ้ตำหุงไหมตำหุงแซ่บบ่
แซ่บ
เฮียนบ่มีโต๊ะ
อืม
พากันมากินรถ
ผัวข่อยว่าฮือรถ
สวัสดีครับพี่น้องมากินข้าวนำกันครับผม
ข่อยฮือรถข่อยเพิ่นว่า
กินเทิงรถทำมาหากินรถกู้นนะรถทำมาหากินเนาะตำหุงเมื่อใดก็กินตำหุงตอนย่ำขึ้นเสียบท้องมาจ้ะ <laughs> อืมครับตำหุงกรอบๆต้มตับต้มปอดถุงละสามสิบบาท
สามสิบบาทเนี่ย
อืม
สามสิบสามสิบวันนี้ใช้เงินไปหกสิบ
อืมที่แรกบอกแพ้ว่าแบบคือบอกฮุงไปต่ำบอกให้กันซ้ำต้นของเจ้าของเกิดหน่วยมัน
กินตำบักหุ่งดีปะนี่ดิ
แพ้ว่าว่าหืมซื้อบอกฮุงหน่วยละกี่บาทเก้าซื้อบอกพริก
ซื้อบักนาวซื้อบักเขือเทศ
อืมคือรถก็เดียวก็ดี
อร่อยกว่า
อืมครับถ้ากินต้นของเจ้าของเนาะเดี๋ยวต้นคอยอ่อนเก็บขายเลย
แม่น
อืมใบตะกบเก็บขายเลยพี่น้อง
พันหยังนะ
ปั้นปลาลีดบ่
ฮอน
โอ้ย
<laughs> เห็นว่าว่าบ่ถือฮอลแลนด์
อืมอืมอันนี้พันปลาลีดเนี่ยคอยเพาะเองอืม
เจ้าไหนมาแต่ไส
ได้เจ้ากินมะฮุ่งสุกแล้วคอยเอาไปใส่
อ๋อมันเลยกลายพันธุ์ข่อยกินฮอลแลนด์เจ้าเพาะเลยกลายพันธุ์เป็น
อืม
<laughs> ปารีส
ปลาลีด
อืม
เดี๋ยวเออคือยังหมู
เรียกตัวมาให้ไปเอาผักกระถิน
โอ้ย เฮ้ยเพิ่นปลูกผักกระถินบ่
ผักกระถินน้อย อยู่หลังเฮียน
อืม
เก็บไว้ให้ซั่น เอายำพร้อมสองถุงซั่น
อืม เพิ่นสั่งยำบ่
อืมสั่งสองถุง
อืม เดี๋ยวมาแลงสิเฮ็ดยำหม้อใหญ่ ถุงละยี่สิบ ตาม ต่อไปวันจันทร์สิเฮ็ดแต่ยำ กับไส้กรอก อาทิตย์หนึ่ง ยำยี่สิบ เพราะว่า ฮอดวันจันทร์แล้วลูกค้าอยากกินแต่ยำ กับไส้กรอกกินกับข้าว ช่วงบ่าย ช่วงเช้า
ยัดไส้กรอก
ตักไส้กรอก เตรียมขายมื้ออื่น หยุดมาโดนแล้ว ก็ซ้ำบ่หยุดนั่นล่ะ ไปรอซื้อปลา บ่ได้ปล่อยให้เวลาเสียเปล่า ก็คือ
ข้อย อยากมีจักสิบล้าน
อืม
ข้อยสิได้เฮ็ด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  ร้านนี้ไปขายไส้กรอก ร้านนี้ตากปลาส่ง ร้านนี้ เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเฮ็ดอย่างอื่น อันใดที่มันได้เงินแหม เนาะพี่น้องคือสิ
ทำมาหากิน
คือสิรวยเร็ว ช่วยช่วยกันแหม
ไว้ ทำมีโคนิ่งนะ กรอบ เขาคือถึง ซุมื้อตอนไหนก็สิ ทำหน้าที่ ทำความสะอาดบ้านดูแลบ้าน เพราะว่าแพรวาเพิ่นยัดไส้กรอกเพิ่นเฮ็ด อันนี้ยัดไส้กรอกแต่ไหนยัดบ่เป็นนะ ทำความสะอาดล้างเครื่องไม้เครื่องมือของเพิ่น ซอยแบ่งเบาแล้วก็ซักเสื้อผ้าให้ลูก ล้าง อิหยังทุกอย่างของลูก ทำความสะอาดบ้าน ซักผ้า
เป็นพ่อบ้าน
อืม คอยซื้อของให้เพิ่น คอยส่งของให้เพิ่น เวลาลูกค้าสั่ง จั่งมื้อนี้ ไปไปส่งของให้เพิ่น แฮ่งคิดยากมื้อคืน ของเต็มตู้เนาะ ไปเอาปลามาเต็มตู้ เออ
ไฟดับ
ไฟดับสี่ชั่วโมง แม่นบ่วะ
ห้า
ห้าชั่วโมงบ่ ไฟดับ มันคิดยากพี่น้อง ย้านแต่ว่า ตู้ฟรีซมันถ้าบ่เปิดมันก็บ่ละลายนะ เพราะว่ามันมีเกล็ดน้ำแข็งอยู่แล้วนะ อืมครับ
แต่บ่เฒ่า
ครับ คือหยังก็แซ่บหมดนั่นล่ะ
อืม สากหลังตะหน่อย
เป็นหยัง
หม้อแหกแตกกระโปกระ
มันน้ำเปล่า
ทะ อืมเลี้ยวๆเลยไปพี่น้องจ๋า
บ่ได้หกเด้อ
เพชรสิไปแช่เส้นแช่หยังเฮ็ดไส้กรอกแล้วก็เตรียมของเฮ็ดอ่ายำไปขายมื้อแลง
ตลาดนัด
จ้ะเดี๋ยวสิพึ่งไส้กรอกกินกับข้าวก่อน คลิปนี้ก็ขอไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า